สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับในช่วงดากรมา
ตอนสัตว์เลี้ยงต้นไม้
สำหรับวันนี้ครับเราก็จะมาพูดถึงนะครับฮวงจุ้ยกับการเลี้ยงปลาทองนะครับหรือเรียกว่าปลาเงินปลาทองนะครับทุกคนก็รู้จักเป็นอย่างดีนะครับเป็นปลาสวยงามชนิดหนึ่งนะครับที่คนส่วนใหญ่เนี่ยนิยมเลี้ยงกันเพื่อความสวยงามเนาะแล้วก็จะมีบางคนนะครับที่เลี้ยงเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับเพื่อเป็นฮวงจุ้ยต่างๆนานานะครับเขาบอกว่าการที่เลี้ยงปลาทองทั้งหมด9ตัวเนี่ยนะก็จะเป็นเสริมบารมีเสริมมงคลเสริมสิริมงคลความการค้าร่ำรวยให้กับครอบครัวของเรานะทุกคนนะเพราะว่าการเลี้ยงปลาทอง9ตัวเนี่ยนะมันเป็นเลขที่นิยมกันของไทยเนาะเพราะว่าเป็นเลขมงคลของไทยเลยก็ว่าได้นะทุกคนนะคือการเลี้ยงปลาทอง9ตัวเนี่ยก็คือจะต้องมีสีสันที่เป็นแบบสีสันสีทองสีขาวหรือสีแดงอะไรเงี้ยก็ทั้งหมด8ตัวเนาะแล้วก็สีดำ1ตัวนะเขามีความเชื่อว่าถ้าเกิดเราเลี้ยงปลาทองสีดำ1ตัวเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เขาเรียกนะรับโชคหรือรับเคราะห์แทนเรานะครับคือรับโชคร้ายแทนเรารับเคราะห์ร้ายแทนเรานะครับก็คือเขาจะเลี้ยงทั้งหมด9ตัวนะครับแต่ที่เห็นด้านหลังตรงนี้นะผมเนี่ยไม่ได้เลี้ยง9ตัวตอนนี้เลี้ยงทั้งหมด15ตัวนะครับซึ่งแต่ละตัวนี้ก็มีชื่อแตกต่างกันออกไปสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงว่าการเลี้ยงปลาทองเนี่ยมันเกี่ยวกับฮวงจุ้ยอย่างไรเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับเดี๋ยวไปรับฟังกันเลย
ฮวงจุ้ยนะครับเป็นศาสตร์ลึกลับชั้นสูงที่มีอายุยืนยาวนับพันๆปีอยู่คู่กับอารยธรรมของจีนมาตลอดและในปัจจุบันกำลังเป็นที่นิยมและมีอิทธิพลสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจ Real Estate และประชาชนทั่วๆไปนะครับขอกล่าวย่อๆฮวงคือลม จุ้ยหมายถึงน้ำฮวงจุ้ยเป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยลมกับน้ำเกี่ยวข้องกับระบบธรรมชาติและสัมพันธ์กับจิตใจ ถ้าดวงชะตาของท่านจะเป็นผู้ที่โชคดีคนหนึ่ง โดยเฉพาะท่านที่มีความดันโลหิตสูงเพราะมีการวิจัยทางการแพทย์แล้วว่าการได้เห็นปลาแหวกว่ายในน้ำได้มองดูจังหวะการฮุบกินอาหารของปลานั้นทำให้เกิดการคลายเครียดวิตกกังวล และยังสามารถลดความดันโลหิตของท่านลงได้อย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าท่านความดันปกติและชอบเลี้ยงปลาอยู่แล้วเลี้ยงโดยไม่ได้หวังผลการ บำบัดใดๆท่านก็ยังได้รับความเพลิดเพลินและมีโชคในการค้าขายซึ่งการเลี้ยงปลาทองจำนวน6ตัวในตู้ปลาชาวจีนหรือแม้ชาวไทยที่รู้หลักฮวงจุ้ยนั้นจะมีโชคดีและตามหลักวิชาฮวงจุ้ยนั้นตู้ปลาและปลาทองเป็นสัญลักษณ์ของน้ำที่กำลังเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวของน้ำในตู้ปลาจึงถูกนำไปเปรียบเทียบกับการหมุนเวียนของเงิน และจำนวนปลาที่ชาวจีนนิยมเลี้ยงที่สุดเพื่อความสิริมงคลคือ 6 ตัว เพราะจำนวน 6 ตัวเป็นธาตุทอง ปลาทอง 6 ตัวจึงเท่ากับการเพิ่มทองขึ้นเป็นทวีคูณ ส่วนน้ำยังเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ทั้งทองทวีคูณมารวมกับความมั่งคั่งในตู้ปลา ในบ้านของท่านย่อมเป็นมงคลแน่ ถ้าเราเลี้ยงปลาทอง 9 ตัว ซึ่งเป็นตัวเลขมงคลของไทย จะเป็นมงคลตามฮวงจุ้ย หมอฮวงจุ้ยจะตอบว่าเลข 9 เป็นเลขที่มีค่ามากที่สุด ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถสูงสุด เพราะฉะนั้นถ้าเลี้ยงปลาทอง 9 ตัวในตู้ปลา ก็ถือว่าจะกระตุ้นให้เกิดความมั่งคั่งสูงสุดเช่นกัน
เป็นไงกันบ้างครับหลักฮวงจุ้ยในการเลี้ยงปลาทองนะครับเพื่อนๆคนไหนที่เลี้ยงปลาทอง9ตัวบ้างครับอย่างของผมเนี่ยนะตอนแรกนะตั้งใจไว้เลยว่าอยากจะเลี้ยง9ตัวนะทุกคนนะแต่ว่าทำไปทำมาไปเดินร้านขายปลาแล้วก็ทีนี้เห็นสีสันสวยงามที่มันอยากได้เราก็เลยจัดมาเพิ่มนะครับตอนนี้นะมีทั้งหมด15ตัวแล้วในตู้นะครับซึ่ง15ตัวของผมเนี่ยนะมันก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับหลักๆที่ผมเลี้ยงก็จะเป็นนี่เลยครับฮอลันดายักษ์เนาะมีฮอลันดาหัวหมวกนะครับมีริวกินเนาะแล้วก็เป็นตระกูลพวกสิงห์เนาะมีสิงห์ญี่ปุ่นนะครับสิงห์ดำตามิดนะฮะสิงห์ผสมนะครับแล้วก็ มีอีกสายพันธุ์หนึ่งก็จะเป็นฮอกินเนาะแล้วก็เป็นลักเล่นะครับซึ่งลักเล่ตัวนี้ที่ผมได้มาเนี่ยก็คือหน้าตาของมันน่ะมันมีเอกลักษณ์ของมันมากเลยก็คือแบบ ตรงหน้าตามันจะเหมือนแบบตัวแบบโกงๆนิดนึงนะมันจะมีแบบสีดำสลับสีส้มแล้วก็หางเป็นหางพัดเป็นหางปลาตะเพียนนะมีความสวยงามมากเลยทุกคนก็คือเห็นแล้วก็ชอบมากเลยแล้วก็มีตัวเดียวในร้านนะครับก็เลยรีบเอามาเลยนะครับก็ทั้งหมดเนี่ยมี15ตัวนะครับมันก็จะมีชื่อที่แตกต่างกันออกไปนะครับเดี๋ยวไปทำความรู้จักชื่อลูกๆของผมกันเลยนะ15ตัวเนี่ยมีชื่ออะไรบ้างส่วนใหญ่จะเป็นชื่อแนวญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีความคล้องจองกันนะครับเดี๋ยวไปรับฟังกันเลย
ตันโจ สายพันธุ์ฮอลันดาหัวหมวก โชกุน สายพันธุ์ฮอลันดายักษ์ ซุนได สายพันธุ์สิงห์ผสม5สี ไคโต สายพันธุ์ฮอลันดายักษ์ โชวา สายพันธุ์ฮอกิน ซากิ สายพันธุ์ฮอลันดายักษ์ มิยาบิ สายพันธุ์ริวกิน ฮิคาริ สายพันธุ์ริวกิน ชิโร่ สายพันธุ์สิงห์ดำตามิด โกฮัน สายพันธุ์รักเร่ ซันเก้ สายพันธุ์ฮอลันดา5สี เอมิกะสายพันธุ์สิงห์ผสม อากิสายพันธุ์สิงห์ญี่ปุ่น ฮิโตจังสายพันธุ์ฮอลันดายักษ์ และดังโงะสายพันธุ์ฮอลันดา
สำหรับวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้มารีวิวอะไรมากมายนะครับ ก็จะมาพูดถึงศาสตร์นะครับฮวงจุ้ยในการเลี้ยงปลาทองนะครับ ว่าเลี้ยงกี่ตัวถึงจะดีนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วนะครับ ก็คือการเราเลี้ยงปลาทองเนี่ยก็เพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสุขเนาะจะเลี้ยงกี่ตัวก็ได้มันขึ้นอยู่กับเราความพึงพอใจของเราความสุขของเราความชอบของเรา แล้วก็ความสะดวกสบายในการเลี้ยงของเรานะครับหลักๆอาหารที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็น Hart Super Red นะครับ อันนี้ก็คือจะเร่งแบบว่า มีโปรตีนเนาะที่สูงมากๆเลยนะครับ มีโปรตีนแล้วก็จะเร่งสีนะครับ อันนี้ก็คือสั่งมาผิดนะครับคิดว่าไซส์ M เนี่ยเป็นไซส์ขนาดเล็กแต่ว่ามันใหญ่มากผมก็เลยมาทำการทุบๆนะครับ ให้ปลาทองเขากินกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ หรือใครที่ชื่นชอบปลาทองนะครับ ก็อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม YouTube ช่องดากอนมังด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปกับการให้อาหารน้องปลาทองนะครับ ลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม YouTube ช่องดากอนมัง กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะ